เรียนผู้เกษียณอายุราชการคณบดีและบุคลากรทุกท่านนะคะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรวิไลรัตน์ชีวเศรษฐธรรม เนื่องในโอกาส ที่ทุกท่านนะคะได้ปฏิบัติงานมาจนถึงวันเกษียณอายุราชการนะคะดิฉันก็ขอเป็นคนหนึ่งที่ร่วมแสดงความขอบคุณทุกๆท่านที่ได้กรุณาทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพช่วยคุ้มครองรักษาให้ทุกท่านมีสุขภาพดีมีความสุขตลอดไปค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ชูนะคะสวัสดีพี่นีแล้วก็สวัสดีพี่ก้อยนะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับโอกาสที่จะได้มีโอกาสมาได้ทำงานร่วมกันได้รู้จักกันนะคะทั้งพี่ก้อยและพี่นีแล้วก็พี่ชูนะคะแล้วก็จน มาถึงวันเกษียณนะคะทุกคนที่จะได้ ออกแบบ การใช้ชีวิตของตัวเองนะคะดีใจที่ได้ทำงานมาจนถึง ในช่วงวัยที่ยังมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้ ออกไป ใช้ชีวิตกับครอบครัวกับชุมชนกับสังคมของตัวเองนะคะอย่างใกล้ชิดและมีเวลามากขึ้น ก็คิดว่าทั้งสามท่านซึ่งได้ทำงานกับคณะมายาวนานนะคะแล้วก็มีทั้งประสบการณ์มีทั้งเพื่อนฝูงมีทั้งความรู้นะคะพี่ชูก็อาจจะไป สร้างเสริมสุขภาพให้กับชุมชนนะคะพี่นีก็จะได้มีเวลาในการที่ จัดการชีวิตของตัวเองนะคะโดยทั้งสามท่านนะคะคงได้มีโอกาสนะคะที่จะมีความสุขนะคะด้วยสุขภาพที่แข็งแรงมีทั้งกำลังกายกำลังใจจากคนรอบข้างจากสังคมและชุมชนที่ตัวเองอยู่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ในนามของหลักสูตรฟิสิกส์นะคะ สาขาวิทยาศาสตร์ของเราปีนี้ผู้เกษียณสามคน ก็คือพี่ชุนะ หัวหน้าสาขา แล้วก็พี่นีนะคะ เลขาของสาขา ไปพร้อมกันเลย <laughs> แล้วก็มีพี่ก้อยอีกคนนึง ซึ่งทั้งสามคนนี้ได้ทำงานให้กับสาขาวิทยาศาสตร์อย่างยาวนาน รู้สึกขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทั้งสามท่านได้ทุ่มเทเวลาให้กับสาขาของเรา ทั้งสามท่านมุ่งมั่นทำงานให้กับสาขาเป็นอย่างดีตลอดเวลาอันยาวนานนี้ สำหรับพี่ชุกับพี่นีอาจจะได้สัมผัสเยอะหน่อย เพราะว่าได้ทำงานโดยตรงนะคะ ส่วนพี่ก้อยถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ตรง เพราะพี่ก้อยส่วนมากจะอยู่ที่ชีวะนะ แต่เราก็เจอกันเนาะ ได้เจอแล้วก็สัมผัสได้ถึงความน่ารักของพี่ก้อยนะคะ ที่เราได้ทักทายกัน ส่วนพี่ชูกับพี่ดีเราก็เราได้สัมผัสถึงความเอาใจใส่ในการทำงานนะคะ ที่มีต่อลูกน้องต่อผู้ร่วมงาน ทีนี้ก็เนาะท้ายที่สุดนี้การทำงานมาอย่างยาวนานของทั้งสามท่านเนาะงานเลี้ยงต้องมีการ เลิกลาเนาะได้เวลาแล้วที่ทั้งสามท่านจะต้องได้พักผ่อน แต่ยังไงก็ตามขอให้ทั้งสามท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขกับชีวิตในบั้นปลายหลังเกษียณ แล้วก็อย่าลืมแวะเวียนมาที่คณะบ้างนะคะ ทางเรายินดีต้อนรับเสมอค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่อยู่ช่วยดูแลสาขาโดยเฉพาะหลักสูตรฟิสิกส์มาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เนื่องในโอกาสที่อาจารย์ชุติมา พี่นี แล้วก็พี่ก้อยนะคะเกษียณในปีนี้นะคะ ในฐานะที่เป็นอาจารย์รุ่นน้องนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันนะคะ ก็ขอให้อาจารย์ชุติมานะคะ พี่ก้อย แล้วก็พี่นีนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตเกษียณนะคะ ในแบบฉบับที่เราเป็นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ชุและพี่นี พวกเราชาวพรีคลินิกค่ะ รู้สึกขอบคุณอาจารย์ชุและพี่นีเป็นอย่างมากสำหรับทุกๆอย่างเลยนะคะ ทั้งสองท่านค่ะ เป็นเสมือนคุณแม่คนที่สองในที่ทำงานของพวกเราค่ะ เวลาพวกเราต้องการคำปรึกษา ต้องการคำแนะนำ เราก็จะวิ่งไปหาทั้งอาจารย์ชุและพี่นี และทั้งสองท่านก็สามารถให้คำปรึกษาและคำแนะนำกับพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ ถ้าไม่มีอาจารย์ชุไม่มีพี่นีก็ไม่มีพวกเราในวันนี้นะคะ ถึงเวลาที่ต้องจากลาแล้วค่ะ เราขออวยพรให้อาจารย์ชุและพี่นีมีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณ ขอให้ทั้งสองท่านรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัย และขอให้มีความสุขสมบูรณ์ตลอดไปนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าอายุงานของเราจะเกษียณไปแล้ว แต่ความสวยของเรายังไม่เกษียณนะคะ ขอให้ทั้งสองท่านโชคดีค่ะ
Action อ้าว
ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับกับผู้เกษียณของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ผมขอพูดในนามของนักวิทยาศาสตร์ รักและเคารพทุกท่านขอขอบพระคุณ พระเรือนหรือชื่อหนึ่งพระชุ อาอาจารย์ชุคณีพี่ก้อยนะครับที่เมตตา ให้ความรู้ให้ความรักแก่กันมาโดยตลอดและก็ให้ความรักแก่คณะของเราขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มไม้ให้กับน้องๆได้พักพิงขอให้ร่ำให้รวยยิ่งๆขึ้นไปครับขอบคุณครับ
โอเค
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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 ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุก
เอาพวกเธอมาเต้นอะไรกันวันนี้เนี่ย วันนี้เขาจัดงานเกษียณกันนะคะ มันต้องเพลงนี้สิคะ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด
อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน เพื่อนๆพบหน้า พี่น้องพร้อมหมู่ ต่างมาดูรายการสุขสันต์เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่น เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่น เพื่อนพ้องมากัน ยินดีปรีดา บางร้อง บางเล่น ทั้งเต้น ส่งภาษา ขับขาน เจรจา เริงรา กับขุนท เจ้าขุนทอง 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 พบกับเจ้าขุนทองที่ช่องเจ็ดนะครับ